การเอาคดีแพ่งไปฟ้องเป็นคดีอาญาคือมันเป็นมูลทั้งแพ่งนะครับแต่ว่าหาเรื่องไปฟ้องทางอาญา มนุษย์นี่ก็แปลกเด้ ปกติแล้วคดีแพ่งคดีอาญามันบ่เกี่ยวกันเด้มันอยู่ไผอยู่มันเด้ อืมมันบ่คือกันนะครับแต่ว่าบางเทื่อ เอามูลคดีแพ่งไปฟ้องอาญาเพื่อจะบีบเขา พอโทษทางอาญามีโทษจำคุก มันบ่ครับโทษมันหนักกว่าทางแพ่งทางแพ่งก็ไปบังคับเอาก็ทรัพย์สินติล่ะ เออฟ้องเอาเงินเขาจังซี่ แม่นบ่ อืมเขาชนะคดีมาเขาก็ไปยึดทรัพย์เขาก็ไปยึดเงินอายัดเงินท่านอยู่ธนาคารอยู่แบงก์ ยึดทรัพย์สินท่านมาขายทอดตลาดแล้วเงินใส่หนี้เขา บ่ได้เกี่ยวกับคุกกับตารางบ่ได้ถูกจับถูกหยังเลยแม่นบ่ล่ะแต่ทางอาญาไปตีหัวเขาปุ๊บเขาส่งฟ้องศาลศาลตัดสินว่ามีความผิด เออถ้าศาลบ่รออาญาให้ศาลบ่เมตตาก็ไปติดคุกแล้วครับตามที่โทษเขาระบุไว้ตามที่ศาลลงโทษนะตามที่เขาพิพากษานะ เห็นไหมครับ คดีแพ่งก็อยู่ของแพ่งอาญามันก็อยู่ของอาญา อืมแต่ว่าบางเทื่อ ผู้ที่ เป็นโจทก์ที่จะเป็นโจทก์นะครับก็หัวดี อืมเอาทางแพ่งมาเฮ็ดเป็นอาญาเพื่อจะเอาอาญาไปบีบเขา ก็เอิ้นว่าไปศาลด้วยมือบ่บริสุทธิ์นั่นล่ะซึ่งเขาก็บ่เฮ็ดกันนะครับ อืม ผู้เป็นทนายก็สำคัญคือกันเด้ บางเทื่อลูกความมาหานี่ครับไปเอออห่อหมกกับเขาจนเกินไปบ่ได้ได้ลูกความนะ แม่นบ่ครับเขามาอาจบ่ฮู้นั่นล่ะครับเขามาหาเฮาเขาบ่ฮู้นั่นล่ะ หรือบางเทื่อเขาก็ฮู้หลายกว่าเฮาแต่ว่าฮู้ในส่วนที่มันบ่ถูกต้องนะครับเฮาต้องบอกเขา ว่ามูลคดีนี่มันเป็นมูลทางแพ่งครับแต่ว่า ผู้ที่เขาว่าเขาสิเป็นโจทก์นั่นหรือผู้ที่เขาว่าเขาเสียหายนั่นเขาบอกว่าฟ้องอาญาไปเลยฟ้องอาญาไปเลย เฮาก็ฮู้แก่ใจว่ามันฟ้องอาญาบ่ได้เพราะมันขาดเจตนาหรือบ่ครบองค์ประกอบความผิดต้องบอกเขาบ่แม่นเอออาญาก็อาญาเดี๋ยวเขาบ่จ้างเฮาไปฟ้องแพ่งให้เขาเขาบ่จ้างบ่ได้เงินบ่ได้คดี ครับท่านต้องเอาความถูกต้องเขามาว่านะครับ อืมบางเทื่อต้องอธิบายเขาว่านี่มันมูลอาญามันบ่เกิดฟ้องไปมันฟ้องบ่ได้มันจะนำมาซึ่งความเสียหาย เอ่อในเชิงคดีต่อไปเด้ อืมก็ซ้ำว่าเอาความเท็จไปฟ้องศาลน่ะ มันบ่มีมูลเป็นทางอาญาท่านเอาความเท็จไปฟ้องศาล อืมทนายบางเทื่อก็แย่ไปนำซวยไปนำเด้ครับอย่าไปตามใจลูกความจนเกินไปอธิบายเขาฟังก่อน ว่ามันฟ้องอาญาบ่ได้มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่เขาว่าเออฟ้องบ่ได้ก็บ่ต้องฟ้องซั่นก็ ไปหาทนายใหม่ก็ให้เขาไปครับ ถ้าทนายใหม่เขาคือเฮาเขาให้ความเห็นแบบเฮา ไปหาร้อยคนมันก็ฟ้องบ่ได้ทั้งร้อยคนเขาก็สิเศร้าเองดอก แม่นบ่ล่ะครับเขาก็สิกลับมาฟ้องทางแพ่งตามเอกสารตามสัญญาที่มันเกิดขึ้นตามข้อตกลงเออยกตัวอย่างว่าเรื่องทางแพ่งเป็นเรื่องการเช่าซื้อรถ อืม เช่าซื้อ รถคันหนึ่งแม่นบ่ครับ เตือนว่าลีสซิ่งหรือไฟแนนซ์นี่ก็ส่งงวดเข้าไปส่งเข้าไปส่งเข้าไป อืมหกสิบงวดแน่เจ็ดสิบสองงวดแน่แปดสิบสี่งวดแน่ เออหรือจะงวดก็ตามแต่นะครับผ่อนเขาเมื่อผ่อนแล้วปุ๊บเขาก็โอนกรรมสิทธิ์ให้ รถยังเป็นของบริษัทอยู่เด้ เออเฮามีสิทธิ์ที่ครอบครองในฐานะผู้เช่าซื้อ แต่จ่ายเงินเขาไปมันก็บ่เป็นหยังครับตามงวดตามระยะเวลาที่ตกลงกันเมื่อตอนไหนเขาก็โอนให้กรรมสิทธิ์ก็เป็นของเฮา เออเป็นเรื่องทางแพ่งเลยครับเป็นเรื่องเช่าซื้อ เออ เมื่อใดก็แล้วแต่ท่านบ่จ่ายเงินค่าเช่าซื้อเขาบัดนี้ บ่จ่ายค่าเช่า นะครับ ก็ถือว่าผิดสัญญาเช่าซื้อก็แล้วแต่บริษัทหรือสัญญาเขียนไว้แนวใด เออก็สองงวดสามงวดติดต่อกันเขาอาจจะบอกเลิกสัญญาแล้วก็มานำรถก็ขึ้นไปมายึดรถท่านไปบอกกล่าวก่อนจังซั่นจังซี่ตามเงื่อนไขบ่แม่นว่ามาขับเอารถท่านไปโดยที่ท่านไปจอดไว้ตลาดไปซื้อ แนวกินแนวอยากหรือไปนั่งซดก๋วยเตี๋ยวดิเอากุญแจสำรองมาไขเอาไปเลยแบบนั้น ไฟแนนซ์หรือบริษัทนั้นซวยเลยนะครับ มันเคยมีคดีเกิดขึ้นแบบนี้ละมันซ้ำลักรถของเขาเนี่ยนะ นั่นบ่ครับอืมเพราะเขามีสิทธิ์ที่ครอบครองในรถคันนั้นโดยอาศัยสัญญาเช่าซื้อ ถ้าท่านจะยึดรถก็ต้องเฮ็ดตามวิธีการหรือช่องทางของกฎหมายนะครับไปเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ ท่านต้องบอกเลิกสัญญาก่อนบ่อืมท่านต้องแจ้งเข้าไปก่อนบ่เออ หรือท่านจะไปยึดเอาโดยพลการอาศัยว่ามีกุญแจสองดอก อืมกับ ลูกค้าดอกหนึ่งกับบริษัทดอกหนึ่งไปขายเอารถจังซี่ บางเทื่อทรัพย์สินข้างในเขาเสียหายเฮ็ดจังไดครับหรือเขาไปบ่ทันงานจังซี่เขามาจอดซื้อของซื้อหยังแล้วเขาจะไป ต่างจังหวัดจังซี่แบบผมจะไปว่าความนี่ผมเช่าซื้อรถแล้วผมบ่จ่ายงวดเดียวสองงวดสามงวดมายึดเอารถผมไปผมไปเฮ็ดงานอยู่ศาลบ่ได้เอาเสียหายเด้ จำเลยผมโจทก์ผมรออยู่ศาลน่ะ อืม เขาบ่มีไผว่าความใหม่เด้ครับยากฮอดศาลบ่ได้บาดนี่ ต้องเลื่อนคดีเสียเวลาการพิจารณาคดีของศาลอีก เออ ถ้าผมบ่จ่ายค่าเช่าซื้อแบบนี้ครับก็เป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งก็ว่ากันไปที่ครับจะฟ้องผิดสัญญาเช่าซื้อก็ว่ากันไป ที่ฟ้องเอาราคาค่าเช่าซื้อหรือฟ้องเอารถคืนก็ว่ากันไป นะครับ แต่ว่ามีบาง กรณีบริษัทฟ้องเป็นอาญาเลยครับ ฟ้องข้อหายักยอกเลย อืม เอาก็ฟ้องไป อืมทนายกับทนายประจำบริษัทเอาฟ้องไป บางเทื่อศาลก็ ยกฟ้อง เพราะมันบ่เข้าองค์ประกอบความผิดมันเป็นมูลคดีทางแพ่งนะไปฟ้องทางอาญา ที่นี่เราระวังนะครับฝ่ายผู้เช่าซื้อที่ถูกถูกฟ้องเป็นจำเลยนะครับก็อาจจะฟ้องขึ้นก็ได้ข้อหาฟ้องเท็จเห็นบ่ มันก็จะนำมาซึ่งการฟ้องร้องต่อเนื่องกันอีก ท่านก็จะกลายเป็นจำเลยละบาดนี้ในคดีอาญา เพราะว่าเรียนผิดประเภทนะครับแต่ไฟฟ้องตามสัญญาเช่าซื้อมันก็บ่เกิดเรื่อง ฟ้องเรียกรถขึ้นฟ้องเรียกเงินค่าเสียหายค่าที่ตามยังก็ฟ้าไปตามสัญญาครับ แต่ว่าหัวดีหลาย เหตุคดีแพ่งเนี่ยมันเป็นคดีอาญาเพื่อเอาอาญาไปบีบเขา ให้ทนายฟ้องเป็นอาญาเรื่องยักยอกไปเลยไต่สวนปุ๊บเกิดมีมูลไปก่อน ก็ออกหมายจับถ้าบ่มาจำเลยบ่มา ออกหมายจับไว้ อืมอาจจะมีการไปขู่อย่างแน่นี่ศาลออกหมายจับบ่ได้นี่มาเคลียร์เด้อเออเรียกค่า ดำเนินการค่าทนายค่านั่นค่านี่อีกเห็นบ่ จำเลยก็ย่านถูกจับก็จ่ายเงินไปอันนี้เอิ้นว่ามาศาลแบบมือสกปรก เอาศาลเป็นเครื่องมือนะครับภาคหลังศาลก็เริ่มหูคือกันว่าเออมันเอา คดีแพ่งมาเป็นอาญาเอาศาลเป็นเครื่องมือในการบีบให้จำเลยจ่ายเงินเขาก็ชักหูคือกัน เขาก็ยกฟ้องยกฟ้องแล้วน่าคือกันครับเพราะว่าเขาองค์ประกอบความผิดไง เออถ้าเขาซื้อรถปุ๊บเขาบ่จ่ายจังหวดเอารถหนีเลยข้ามไปฟังเลย อืมฟังสายบุญเอาไปขายเออแบบนั้นยักยอกอยู่ เอารถไปจากการครอบครองแต่ว่าถ้ารถเขายังใส่อยู่แต่ว่างวดเขาบ่จ่ายอ่ะ แล้วท่านไปฟ้องว่าเขายักยอก ซึ่งมันเป็นเรื่องผิดสัญญาธรรมดาสามัญเลยครับ อืม แต่ว่าท่านจะเฮ็ดให้มันเป็นอาญานะครับเอามูลแพ่งไปเปลี่ยนให้มันเป็นอาญา อืมบริษัทเขาต้องการแบบนี้ทนายที่ประจำบริษัทก็เอออเพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดเขาก็สิไปจ้างผู้ใหม่มานั่งประจำบริษัทเขา เขาก็สิว่าเขาบ่เก่ง ให้ฟ้องอาญาก็ฟ้องบ่เป็น อืมมีแต่สิฟ้องแพ่งฟ้องแพ่งมันช้าดิล่ะเพราะว่าจำเลยเธอบ่มีหยังกับบังคับคดีเขาบ่ได้ แม่นบ่ล่ะบริษัทก็เสียหายฟ้องอาญาไปเลยบีบเอาเงินมันมันบ่มีเงินให้มันติดคุกไป ครับหลายๆบริษัทก็เริ่มเฮ็ดแบบนี้เด้ นำรถบ่ได้หารถบ่พอปุ๊บฟ้องอาญาเลยข้อหายักยอกเลย ซึ่งศาลยกฟ้องก็มีลงโทษก็มีแล้วแต่ข้อเท็จจริงแต่ละรายไป ครับอันนี้ก็บ่อยากให้เอาทั้งแพ่งไปยุ่งกับคดีอาญาหรอกครับ อืมมันบ่แฟร์นะ เออเรื่องทั้งแพ่งมันควรเป็นทั้งแพ่งได้ครับเรื่องซื้อขายกันจังซี่ นั่นบ่ครับโอนเงินให้เขา แล้วเขาส่งของให้บ่ทันหาว่าเขาฉ้อโกงไปแจ้งความจับหรือฟ้องร้องข้อหาฉ้อโกง เออ จ่ายเงินเขาค่าสินค้าของส่งมาบ่ทันหรือส่งมาช้าหรือส่งมาบ่ตรงปกถึงเป็นเรื่องผิดสัญญาซื้อขายทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่าเขามีบริษัทเขามีห้างร้านเขามีของอยู่ แต่ตอนที่เขาส่งของมาทันเขาก็โทรมาบอกอยู่ว่า ของที่เขาสั่งจากเมืองนอกมันมาบ่ทันเรือมันเกิดปัญหาก็มาทางเรือนะหรือมาทางเครื่องบินยังก็แล้วแต่หรือการขนส่งมันเกิดปัญหาสึนามิ เกิด แผ่นดินไหวยังก็แล้วแต่มันช้านะครับอยู่ต้นทางมันพุ่นเขาก็แจ้งให้ทราบอยู่ว่าเงินที่ท่านโอนมานั่น ได้รับแล้ว แต่ของที่ส่งภายในกำหนดสิ้นเดือนที่ส่งบ่ทันขอเลื่อนไปอีกสิบห้ามื้อทั้งเมืองนอกเขา ไล่มาบอกหรือก็แจ้งมา ท่านว่าเออมันเอาเงินไปแล้วบ่ส่งของฉ้อโกง หาทนายแจ้งความดำเนินคดีเลย นี่ครับท่านฟ้องเงินไปก็ได้ครับบ่เป็นหยังศาลก็รับฟ้องเบิดนั่นล่ะ อืมแต่ว่าถ้ามันบ่เข้าข่ายความผิดทางอาญาข้อหาฉ้อโกง ศาลก็ยกฟ้องไต่สวนก็ ผ่านยากแล้วครับอาจจะบ่มีมูลศาลอาจจะมองว่าเป็นมูลคดีทางแพ่งให้เป็นเรื่องคดีทางแพ่งเรื่องซื้อขายเพราะเขาส่งสินค้าช้าไงแต่ท่านเล่นฉ้อโกงเลย จะเอา ให้เขาติดคุกเลยแล้วก็บีบเขาเร็วๆแล้วก็บางทีตบทรัพย์เขาอีก แม่นบ่ครับโอนเงินค่าซื้อของให้เขา สามหมื่น แต่ว่า เอา หกหมื่น จ่ายมา ค่าเสียเวลาเขาอีกค่าติดตามค่าทนายเขาอีกแสนหนึ่งพอดีแต่จะจ่ายจบ อืมก็เอาศาลมาบีบเขาอ่ะ ครับซึ่งมันบ่แฟร์แล้วมันก็บ่เป็นธรรมเลยครับซื้อขายก็คือซื้อขายส่งสินค้าสินค้าให้ซ่าท่านก็ฟ้องที่ล่ะครับฟ้องเอาเงินคืนพร้อมดอกเบี้ย หรือมีเบี้ยปรับยังก็ว่ากันไปตามสัญญาที่เฮ็ดกันไปมันไปเรียนทางอาญาเขา แต่ว่าก็มีหลายๆบริษัทหรือมีหลายๆคนที่แนะนำกันแบบนี้ครับ เพราะว่าเรื่องเดียวนี่เรื่องฉ้อโกงกำลังฮิตกำลังฮอต เออนี่นี่หน่อยฉ้อโกงนี่หน่อยฉ้อโกง ผู้เสียหายหลายคนแห่งฉ้อโกงประชาชน เออ นี่แหละบีบเข้าไปบีบ อืมให้อีกฝ่ายหนึ่งเขายอมจำนนเพราะเขาย่านติดคุกไง ก็จำเป็น ต้องจ่ายต้องยอมตามผู้ที่เขาเป็นโจทก์ฟ้อง แต่อย่าลืมนะครับเวลาท่านฟ้องเขาแล้วเกิดบ่มีมูลหรือเกิดมันบ่เป็นความจริง เอ่อหรือท่านเว้าไว้ตัวทีบนะครับมันก็เป็นฟ้องเท็จเด้ทางอาญา อืมเบิกความเท็จอีก เขาอาจจะ ตลบหลังท่านเอาท่านขึ้นก็ เป็นสิทธิ์ของเขาเด้ อืมเพราะทางอาญาเขาต้องเบิ่งเจตนาครับมีเจตนาบ่ครบองค์ประกอบความผิดบ่บ่แม่นว่าเอาทางแพ่งมาฟ้องอาญาศาลก็ตัดสินเลยบ่ได้ครับ ถ้าท่านฟ้องเองมันต้องไปผ่านกระบวนการไต่สวนมูลฟ้องก่อนศาลจะเชื่อท่านบ่ล่ะว่ามันเป็นมูลทางอาญา ในเมื่อมันซื้อขายชัดเจนเรื่องซื้อขายกันชัดเจน เรื่องผิดสัญญาเช่าทรัพย์หรือ อืมมูลคดีเรื่องกู้ยืม เออเป็นต้นว่าเขากู้ยืมเงินท่านไปแล้วเขาบ่จ่ายเขาโยกโยกเดี๋ยวให้เดี๋ยวบ่ให้ เดี๋ยวบอกมื้อนั้นเดี๋ยวนัดมื้อนี้แต่ฮอดมื้อก็บ่จ่าย อืม ท่านก็นำจนขี้คร้านนำลบหน้าลบตาโทรศัพท์ก็รับแน่บ่รับแน่ส่งไลน์ไปก็บ่อ่านแปดมื้อยังอ่านเทื่อนึงอ่านมาก็เออเดี๋ยวจะหาให้ อืมหรือบอกท้าทายไปฟ้องโลดจะเฮ็ดหยังก็เฮ็ด มันก็เป็นเรื่องผิดสัญญากู้ยืมนะครับท่านต้องเอาสัญญากู้ยืมไปฟ้องศาล แต่บางคน ไปถามทนายว่าฟ้องเป็นฉ้อโกงได้บ่เพราะมันตัวหน้าตัวหลังมันนัดแล้วนัดอีกข้อความทั้งไลน์มีตลอดเลยมันอ้างว่าพอมันป่วยลูกมันเข้าโรงพยาบาลเออเมียมันออกลูกยังมันเว้าไปตัวทีมันฉ้อโกงนี่นี่มันตัวเฮานี่ตัวตลอดเลยหมอนี่ฉ้อโกงนิสัยบ่ดี ฟ้องอาญาไปเลยทนายก็ไปแล้วบัดนี้ ย่านเขาบ่จ้างอาญากับอาญาว่าอาจจะฮู้แก่ใจหรืออาจจะบ่ฮู้นะครับฟ้องอาญาไปเลย ทั้งที่มีสัญญากู้อยู่ท่านฟ้องคืนฟ้องกันไปแบบศาลก็ยกฟ้องครับ เพราะมันเป็นทางแพ่งอย่างชัดเจนเลย อืม สัญญากู้มันค้ำอยู่มันเฮ็ดให้เป็นคดีแพ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสัญญากู้ เออ มันคนละกรณีนะครับที่เขา ตื่นขึ้นมาแล้วเขา บอกท่านว่าเอาเงินมาลงทุนนี่เอาเงินมาให้ข่อยลงทุนนี่ข่อยจะไปซื้อนั่นซื้อนี่มาแล้วมาแบ่งกันได้กำไรทันทีได้เปอร์เซ็นต์นั่นนี่ผลประโยชน์แบบนี้แบบนี้ ปรากฏว่าเขาบ่ได้เฮ็ดกิจการเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แต่เขาตั๋วเฮาซื่อๆเออแบบนี้มันเจตนาแล้วตื่นขึ้นมามันก็เจตนาที่จะตั๋วแล้วพวกนี้แต่ว่าเรื่องเขากู้ยืมเงินนี่เจตนาเขาก็ยืมเงินปรากฏว่าเขาหมุนบ่ทัน เขาหาใส่หนี้ท่านบ่ทันตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญา เขาก็รวยหน้ารวยหลังตามภาษาลูกหนี้เนาะทวงเขาหลายๆก็มื้ออื่นมื้ออื่นมาเขาก็มื้อฮื้อมื้อฮื้อมาเดี๋ยวรอเงิน เออข้อยกำลังขายที่อยู่เห็นบ่มันก็เว้าไปเรื่อยๆ ตามภาษาลูกหนี้ที่บ่มีเงินจ่ายให้เจ้าหนี้นะครับท่านต้องเอาสัญญากู้ยืมไปฟ้องศาล ให้ศาลบังคับคดีให้บังคับหนี้ให้ แน่มาแล้วครับบ่แม่นไปฟ้องว่าเขาฉ้อโกง ตามที่เขารวยหน้ารวยหลังมันบ่แม่นครับเออแต่ว่าบางคนพยายามจะเฮ็ดแบบนั้น อืม ซึ่งมันผิดหลัก นะมาครับมันคนละเรื่องเลย เออ มันคนละประเภทเลยครับ อืมถ้าจะพลิกแพลงอย่างใดศาลเขาก็เบิ่งออกพยานหลักฐานมันก็ของไผของมันอยู่แล้วเจตนามันบ่งชี้อยู่แล้ว คนจะโกงนี่นะ เจตนาโกงมันมาแต่แรกเลยครับ นี่ล่ะเจตนาโกงมาแต่แรกเลยตื่นขึ้นมามันก็จะโกงเลยล่ะบอกง่ายๆซะ แล้วมันก็จะเริ่มใส่วิธีการใส่อุบายใส่นี่ล่ะกลต่างๆฉอฉนทันจังซี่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  นะบ่ล่ะแต่ว่าแต่คนเขาบ่โกงนะครับแต่ว่าบางเทื่อท่านต้องเข้าใจเด้ มันเงินมันหมุนบ่ทันเขาก็สิจ่ายอยู่แต่ว่าเออ มันเกิดปัญหาเงินช็อตหรือมันมีปัญหาเรื่อง เศรษฐกิจปากท้อง คนงานประท้วงสไตล์ผลิตสินค้าส่งทันบ่ทันมันมีหลายๆอย่างที่เป็นปัจจัยเกื้อหนุนขึ้นมาเฮ็ดให้เกิดการผิดสัญญา อืม เขาบ่ได้มีเจตนาโกงเลย โรงงานเขาก็มีกิจการเขาก็มีเขาค้าเขาขายถูกต้องเบิดทุกอย่างครับแต่ว่าเขาจ่ายหนี้ท่านบ่ทัน นะครับไม่ว่าเขาโกงอย่างไรครับแบบนี้ก็โกงเบิดประเทศแล้วครับ นะครับ อืมไปซื้อของส่งช้าน้อยนึงก็โกง ฉ้อโกงลูกเดียวกำลังนิยมก็หาฉ้อโกง อืม โดยบ่พิจารณาว่ามันเป็นเรื่องผิดเงื่อนไขทางแพ่ง ไปฟ้องร้องทางแพ่งดีบ่แม่นบ่ครับแต่เฮาจะเอาอาญามาบีบเพราะหยังมันมันไวกว่ามันไวกว่าคดีแพ่งเด้อาญาอันนี้ยอมรับอยู่ครับว่ามันไวกว่า เออพอไปฟ้องศาลปุ๊บสมมติว่าคดีนี่ท่านเฮ็ดสองอย่างเนาะ เฮ็ดสองอย่างได้คือถ้ามันเกิดมูลความผิดทางอาญาขึ้นหนึ่งไปแจ้งความ สองถ้าว่าอยากแจ้งความก็ไปฟ้องเอง แจ้งความตำรวจเขาก็จะดำเนินคดีไปสืบสวนสอบสวนเอิ้นพยานหลักฐานมาสอบแล้วก็ส่งอัยการอัยการไปฟ้องศาล แต่ว่าถ้าท่านฟ้องเองท่านไปหาทนายทนายร่างฟ้องส่งศาลเลย ศาลนัดไต่สวนไต่สวนปุ๊บมีมูลเอาแล้วจำเลยตกเป็นจำเลย ต้องประกันตัวในนัดต่อไปศาลก็จะมีหมายมาแจ้งให้ทราบว่านัดต่อไป อืมมาสอบคำให้การวันที่เท่านี้ท่านต้องไปแล้วประกันโตพร้อมนะครับ บ่ประกันก็ต้องใส่กำไล อี เอ็ม เห็นบ่มันไวกว่าคดีแพ่ง เออหลายเลย แล้วมันมีสภาพบังคับค่อนข้างจะน่ากลัวคือมีโทษจำคุกไผอยากติดคุกครับ ก็ไม่ไผอยากติดคุกแล้วเนาะเออบ่อยากติดคุกเฮ็ดจังไดบาดนี้ก็เข้าใจว่าเขาฟ้องมา เฮานี่ผิดแท้ละหาเงินแลนหาเงินให้เขาย่านติดคุก อืมหาเงินประกันก็ทั้งยากพอมีมูลปุ๊บท่านต้องประกันโตเลย ช่วงนี้ล่ะ บางเทื่อผู้ฟ้องผู้เป็นโจทก์ก็บอกว่าเงินที่เจ้าจะไปประกันตัวนะมาใส่หนี้ข่อยดีกว่า เจ้าหาเงินไปประกันหนึ่งคดีก็ต้องเดินต่อเอาเงินที่จะประกันตัวนั้นมามาว่างข่อยดีกว่ามาสดใส่ข่อยดีกว่า อืมเดี๋ยวข่อยจะ ถอนฟ้องให้เดี๋ยวข่อยจะจังสั่นเดี๋ยวข่อยจะจังสี่เห็นบ่ แม่ว่าล่ะ คือบีบเข้าไป บีบเอาทางแพ่งมาเป็นทางอาญา ครับระวังเขาตีกลับนะครับระวังเขาสอกกลับนะครับอืม ระวังเขา ตีเข่านะครับ อืม เพราะทางแพ่งนี่ฟ้องไปถามว่ามีมูลความจริงมันบ่เป็นฟ้องเท็จเด้บ่มีครับทางแพ่งบ่มีฟ้องเท็จ เอาคดีแพ่งไปฟ้องศาลซึ่งเป็นความเท็จบ่มีโทษตามกฎหมาย แต่ว่าถ้าเอาคดีอาญาซึ่งเป็นความเท็จไปฟ้องศาลน่ะท่านเจอเลย บ่ถึงขั้นต้องเอาไปฟ้องหรอกครับท่านไปแจ้งความเท็จก็ผิดแล้วกฎหมายก็เอาเรื่องท่านล่ะ แจ้งความซื่อๆนี่แจ้งความเท็จนี่ เออแต่ไปฟ้องหนักก็แจ้งความอีกบาทนี่ เห็นศาลเป็น ตัวตลกบ่เห็นศาลเป็นของเหรียญบ่เอาความเท็จไปฟ้องเขาเพื่อให้เขาติดคุกหรือรับโทษทางอาญา แต่ทางแพ่งบ่ว่ากันเข้าใจผิดกันบ่หรือมัน ขัดเขื่อนหยังทางแพ่งเอาบ่ว่ากัน แต่ว่าเบิกความเท็จผิดทั้งทางแพ่งทางอาญา เบิกความเท็จในทางแพ่งก็ผิดทางอาญาก็ผิดครับแต่ฟ้องนี่เฉพาะคดีอาญาที่จะต้องรับโทษถ้าเป็นเท็จนะครับซึ่งต้องพิสูจน์กัน อืมอย่าไปหาเหตุครับมันเกิดมูลหนี้หยังกลับไปฟ้องตามนั้นผิดสัญญาเช่าซื้อไปฟ้องเช่าซื้อผิดสัญญาซื้อขายไปฟ้องซื้อขาย ผิดสัญญาจ้างทำของรับเหมาก่อสร้างหยังก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าตามสัญญาที่ตกลงกันบางอย่างสัญญาต้องเฮ็ดบางอย่างสัญญาบ่ต้องเฮ็ด อืมผิดสัญญาเรื่องกู้ยืมค้ำประกันก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานที่มันมีอยู่ เออ บางคนมีหลักฐานกู้ยืมมีหลักฐานเช่าเช่าซื้อมีหลักฐานซื้อขายหยังดิบดีเลยแต่เอาหลักฐานเสื่องไว้ แล้วก็ไปปั่นคดีให้เป็นคดีอาญา ว่าเขามาต้มตุ๋นหลอกลวง หลอกเอาเงินเข้าไปเป็นต้นว่ากู้ยืมเงินกันนี่แหละ มีสัญญากู้อย่างดีแสนหนึ่งแต่ว่าเวลาฟ้องเอาสัญญากู้เสื่องไว้บ่ไปฟ้องทางแพ่งเรียกร้องเงินแสนหนึ่งที่เขายืมไปแล้วเขาบ่จ่ายพร้อมดอกเบี้ยบ่จ่ายก็บ่ไปฟ้องทางแพ่ง เอาสัญญาเก็บไว้แล้วไปบอกว่าเขามาต้มตุ๋นหลอกลวงเอาเงินแสนหนึ่งเข้าไป มาตั๋วเฮาเฮาเลยจ่ายเงินไปเจตนา ทุจริตไปฟ้องทางอาญาซึ่งสัญญากู้ก็มีอยู่แทนที่จะสัญญากู้ไปฟ้องให้มันตรงไปตรงมาเป็นมูลทางแพ่งว่าไป เออเฮาก็พยายามที่จะเปลี่ยนแพ่งให้มันเป็นอาญาเอาสัญญากู้ซึ่งมันเป็นหลักฐานอย่างดีเลยถูกต้องเบิด ใส่เป็นพยานหลักฐานได้เสื่องไว้แล้วก็ไปบอกศาลว่าไปฟ้องศาลว่าเขามาต้มตุ๋นมาปั่นเรื่องให้เป็นอาญามาหลอกลวงเฮาว่าให้เฮาลงทุนร่วมนำแสนหนึ่งเขาจะเอาเงินไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ปรากฏว่าเขาบ่ได้ไปเฮ็ดเขาตั๋วเฮาเฮาเสียเงินไปแสนหนึ่งขอให้ศาลดำเนินคดีทางอาญาลงโทษเขาข้อหาฉ้อโกงตามมาตรานั้นมาตรานี้ว่าไป อืมทนายเขาก็เฮ็ดตามที่บางเทื่อตัวความบอกเนาะ ต้องการแนวนี้ก็เฮ็ดแนวนี้ครับก็เฮ็ดได้เบิดนั่นแหละครับ